สวัสดีครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับวันมินิคอนครั้งที่สองวันที่ยี่สิบสามก็มีผมมีพี่เอิร์ธ มีพี่ มีเนสมีพี่บอมเบย์มีพี่โอปอแล้วก็ เคครับ ก็รับรองว่าอันนี้สนุกมากครับ
เต้นเซิร์ฟนิดหน่อย
รอบที่แล้วใครไปดูก็น่าจะเห็นนะครับว่ามันแค่ไหนรอบนี้มันยิ่งกว่า ครับ เจอกันครับ วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเดือนธันวาครับ ก็อยาก เชิญชวนทุกคนไป มินิคอนเสิร์ตครั้งที่สองหกคนครับก็มีผม พี่เอิร์ธ พี่โอปอพี่เค
เนท
เนส แล้วก็ไบมอนเอ้ยไม่ใช่ แล้วก็ แล้วก็
ใครจะจิ้มกล้องฉันทำไม
ไม่ใช่ครับ พี่บอมเบย์
เอาใหม่ไหม
เอามามา
เอามา